บีใส่ค่ะสายแล้วลูก บี ไม่ใช่ ข้างไหน ข้างไหน ไม่ใช่ค่ะ บี
แค่นี้
ไม่ใช่ เอาข้างอีกข้างหนึ่งเร็ว
แค่นี้
ค่ะ ถูกต้องค่ะ อ่าใส่ค่ะ เอาเลยหยิบมาค่ะ
ทุกโป๊ไปไหน
ไปถอยรถอยู่ค่ะ วีจิใส่อีกข้างหนึ่งก่อนค่ะ โอเค ดึงออกมาก่อนไหมคะ ไม่ต้องดึง
ก็เป็นก็ใส่แบบนี้ก็
อ่ะ ลุกขึ้นค่ะ